ค่ะข่าววันนี้นะคะติ๋วก็มาส่งมอบรถมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะลูกค้ามาออกกับเราเป็นคันที่สองนะคะ นี่เลยค่ะพี่หมอนของเรานะคะ วันนี้ขอสัมภาษณ์นิดนึงว่าเพราะอะไรถึงมาเลือกซื้อรถกับเราเป็นคันที่สองอีกคะพี่หมอนขา
อ๋อบริการประทับใจค่ะเจ้าของร้านใจดีส่วนลดเยอะ
โอ้โห โอ้โห ส่วนรถจัดเต็มเป็นไงคะรถที่นี่ออกไปหลังจากออกไปคันที่หนึ่งรถใช้ดีไหมคะพี่
จัดเต็ม ขายดีค่ะ
เอาใช้ดีเนาะตอนแรกที่คันแรกของพี่มาจัดไฟแนนซ์เนาะใช่ไหมคะจัดง่ายไหมคะตอนนั้น
ค่ะจัดไปเน้น จัดง่ายค่ะ
อ่าโอเคนะคะประทับใจนะคะรถสวยจัดง่ายนะคะ
เซลล์ก็ใจดีค่ะ
อุ้ยเซลก็ใจดีนะคะ
เจ้าของร้านก็ใจดี ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยต้องขอขอบคุณพี่หมอนมากๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเฮงๆรวยๆนะคะ
ค่ะ